สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Behind the Success เบื้องหลังความสำเร็จค่ะ วันนี้ Sisel ได้รับเกียรติจากนักธุรกิจที่มากด้วยความสามารถ และท่านยังเป็นผู้นำสูงสุดระดับ 5 สตาร์ของ Sisel อีกด้วย ท่านมีมุมมองและแนวคิดในการบริหารงานด้านธุรกิจเครือข่ายอย่างไรบ้าง เราไปพบกับท่านเลยค่ะ
ก็ เกิดมาในครอบครัวคนไทยที่มีฐานะปานกลางนะคะ ครอบครัวก็เรียกว่าค่อนข้างใหญ่ค่ะเพราะคุณพ่อแม่มีลูกถึง7คน ดิฉันก็เป็นรองบ๊วย ก็ได้รับการเล่าเรียนมาจนกระทั่งจบปริญญาตรีทางด้านเกี่ยวกับบัญชีอะไรเนี่ยแต่ว่าไม่ได้โดยตรงนะคะ ก็ได้ช่วยงาน ได้ทำงานตัวเองก็คือตอนแรกก็คือทำงานบริษัทนะคะต่อมาก็ได้แต่งงานแล้วก็ได้ไปใช้ชีวิตต่างประเทศสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาก็มาช่วยงานสามีซึ่ง จากตรงนั้นก็ได้มาเปิด เป็นของตัวเองคือขายเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์แล้วก็ได้ช่วยมาตลอดนะฮะ ในระหว่างนั้นก็ได้รู้จักธุรกิจเครือข่าย ต้องร่วม30 ปีมาแล้วเนี่ยก็คือเป็นรายแรกๆของประเทศไทยอ่ะ ก็ได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้มาก็ แล้วก็ว่าดีนะว่าบางอย่างเนี่ยเราทำแล้วเรามีกลุ่มมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำมั่งไม่ทำมั่งก็ยังได้ คิดว่าถ้าทำต่อไปถ้าเกิดมันมั่นคงเนี่ย เราก็คงไม่ต้องทำงานก็ได้คือเราหยุดแต่ว่าข้างล่างเขาไม่ได้หยุดก็โตต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่มันก็ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่า <laughs> เราก็หากลุ่มไม่ค่อยได้ ทั้งที่ ของเขาก็ดีแต่สมัยคนนั้นคนก็ว่ามันแพงไปเพราะมันเป็นรายแรกๆของไทยอย่างเงี้ย ก็เลย พอดีงานของทางบริษัทตัวเองก็คือ ขยายด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องมาช่วยเขาพอเรามาทำตรงนี้เราก็ไม่มีเวลาที่จะทำตรงนู้นก็ได้แต่ใช้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เป็นอย่างนี้มานานแล้วก็ตอนหลัง ก็เลยเหมือนกับหยุดไปแล้วก็ได้มีธุรกิจเครือข่ายอื่นๆเข้ามาอีกเยอะแยะก็ นับแล้วก็ร่วมๆสัก10หรือ10กว่าบริษัทเนี่ยค่ะ จนเราก็ทำไปหยุดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็แต่คือเราต้องเน้นของเราก่อนเพราะอันนั้นเหมือนกับว่าเป็นหลักของ ครอบครัวนะคะ ก็เรื่องเครือข่ายนี้เราก็เหมือนกับพักๆไป จนกระทั่งมาตอนหลังๆเนี่ยเจอคุณนกอะค่ะ ก็ตามเราตั้งแต่เขาก็ยังไม่ได้ทำที่นี่นะตอนแรกก็ทำที่อื่นก็ตามที่เราไปทำเราก็ เหมือนก็มีของอย่างเดียวแล้วเราก็ไม่ค่อยสนใจอะ แล้วหลังจากนั้นแกก็ตามมาอีก 2-3 ปีจนกระทั่งเราก็ไม่รู้ว่าแกเปลี่ยนมาอยู่กับซิโซ่แล้วนะคะ แล้ว เขาก็ชวนมาตั้งแต่งานปีใหม่ปีที่แล้วอ่ะ ก็ได้มาแล้วก็รู้สึกว่า ก็น่าสนใจดีนี่สามีก็คิดว่าเราจะวางมือทางด้านเครื่องมือแพทย์ดีไหมเพราะว่าอายุก็เยอะขึ้นนะคะก็อยากที่จะว่าจะหาอะไรทำเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเครือข่ายเนี่ยมันดีคือว่าสามารถที่จะ เหมือนกับว่าเป็น บำนาญหรือเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานได้คือหมายความว่าถ้าเราหยุดทำถ้ากลุ่มเราไม่หยุดใช่ไหมคะเขาต่อสายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลประโยชน์ขึ้นมาที่เราได้เราก็สามารถที่จะทำน้อยลงหรือไม่ทำได้เพื่อที่จะมีอะไรเลี้ยงชีพในบั้นปลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้สามีก็ได้เริ่มเข้ามาทำก่อน ก็เราศึกษาดูทุกอย่างนี่ไม่ว่าจะทำอะไรนะเราต้องลองด้วยตัวเอง แล้วก็ได้ศึกษาด้วยเห็นว่า สินค้าของบริษัทซิโซเนี่ยเขา มีคุณภาพดี อย่างเช่นพวกน้ำทั้งหลายที่เราเรียกกันว่าสามเหลี่ยมของชีวิตเนี่ยนะคะ ทานแล้วรสอร่อยดีอย่างเพื่อนบางคนยังบอกลี่มูมูนี่เหมือนน้ำบ๊วยเลยนะ <laughs> เขาชอบทาน <laughs> ก็ ทานกันมาแล้วก็ ศึกษาดูแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นด้วยก็ดูแล้วของใช้อะไรพวกนี้มันก็จะเป็นของธรรมชาติที่จะไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรที่เป็นอันตรายนะคะ ก็ใช้มาหลายๆตัวทีเดียวก็รู้สึกว่าดี ก็ทานกันมานี่ก็ร่วมปีแล้วนะ <laughs> ดิฉันก็ได้ทำอะไรแบบธรรมชาติแล้วก็เอาตัวเองเป็นหลักเนี่ยก็คิดว่าถ้าเราชอบเพื่อนๆก็อาจจะชอบ นะคะ แล้วก็ได้พา ให้ลูกหลานอะไรเนี่ยเพื่อนฝูงสนิทเนี่ยเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกด้วย ก็ใช้วิธีธรรมชาติเนี่ยค่ะเพราะเราอยู่กับธรรมชาตินะคะเราก็ต้องใช้วิธีนี้และอีกอย่างตอนนี้มันจะทำง่ายขึ้นด้วยเพราะว่า Sisel เขาก็มีระบบอะไรรองรับเยอะแยะเลยอย่างเช่นมีระบบอบรม S2S และตอนนี้ก็มี Academy ด้วย นะคะคือว่าใครไม่เป็นอะไรมาก่อนเลยเนี่ยก็สามารถที่จะมาทำได้นะคะก็ทางบริษัทก็จะฝึกอบรมให้ความรู้ทุกๆอย่างมีความช่วยเหลือเข้ามานี่กลุ่มนู้นกลุ่มนี้เราเหมือนก็ไม่แยกเข้ามาเหมือนก็เป็นกลุ่มเดียวกันนะคะทำงานกันแบบเหมือนกับพี่น้องอ่ะเข้ามาก็อบอุ่นดีนะคะคนนู้นคนนี้ก็ทักกัน สนุกสนานกันไปมีงานก็จัดก็มาร่วมกันแล้วก็มีไปเที่ยวฮะเที่ยวต่างประเทศเที่ยวอะไรเงี้ยเขาคุณทำไปเรื่อยๆก็ได้ไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนานนะคะไม่ต้องจ่ายเงินด้วยนะคะ ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเราอาจจะหาไม่ได้ในชีวิตประจำวันเรานะคะ เราก็ใช้วิธีว่าเหมือนกับว่าให้บอกต่อให้ทำตามเรา แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ช่วยเหลือกลุ่มของเรานะคะ ให้ ได้รับความสะดวกสบายมีปัญหาอะไรช่วยแก้ไขนะคะ ในเครือข่ายนี้ก็อย่างที่บอกค่ะคือเราทำเราหยุดคนอื่นไม่ได้หยุดเนี่ยมันก็โตไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นอายุเราก็เยอะแล้วก็คิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นสุดท้ายนะที่เราจะโตไปด้วยกัน ถ้าคุณต้องการจะทำก็ลงมือทำเลยและถ้าคุณคิดว่าคุณจะทำได้ก็ลงมือทำเลยค่ะ